สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ ห้าทุ่มนะครับ ตอนที่ผมอัดข่าวอยู่นี้นะครับ ก็หน้าฟุตบอลโลกนะครับ คู่คู่บิ๊กแมตช์ทีมชาติโปรตุเกสกับกาน่าใช่ไหมกำลังจะแข่งนะครับ ก็คือผมต้องตัดใจเรื่องนึงนะ ต้องทำให้ลิเวอร์พูลผมก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาใจแฟนลิเวอร์พูลนะ ข่าวมันอัปเดตนะครับ วันนี้ตั้งใจทำให้กับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ เรื่องราวในค่ำคืนนี้นะครับ เรื่องราวที่อัปเดตคือเราทราบกันละว่ายูเลียนวอร์ดอ่ะกำลังจะอำลาลิเวอร์พูลนะครับ จบฤดูกาลนี้นะ แต่ทีนี้นะครับก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับที่ต้องอำลาลิเวอร์พูลด้วย เขาเรียกว่าหัวหน้าฝ่ายวิจัยนะครับ ก็คือเอียนเกรแฮม ตอนนี้ยังไม่เป็นข่าวนะครับ เอียนเกรแฮมยังไม่เป็นข่าวนะ แต่ว่าเดี๋ยวข่าวจะออกนะครับ เป็นนักวิจัยของแมนเชสเตอร์ของลิเวอร์พูลผมนี่แหละกำลังจะลาออกเช่นกันนะครับ ไปพร้อมกับยูเลียนวอร์ดเลยจบฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองคนได้แจ้งมาหลายเดือนละ แต่วันนี้กลายเป็นข่าวนะครับ ส่วนที่ผมขึ้นหน้าปกในวันนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมก็ดีใจนะ คือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับ ความน่าจะเป็นก็คือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดน่าจะมีโอกาสกลับมาช่วยเจอร์เกนคล็อปทำงานอีกครั้งนะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลตอนนี้ เรื่องราวของผู้ซื้อสินทรัพย์และลงทุนเพิ่ม วันนี้ไม่มีอัปเดตบอกไว้ก่อนเลยนะครับ แต่มีเรื่องดีลนะ เรื่องบางเรื่องก็ต้องทำใจ เออพูดอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันในช่วงห้าทุ่มกันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่บทความนะครับ บทความนี้มาจาก The Mirror นะครับ ท่านไปดูได้เลยนะ แหล่งข่าวจาก The Mirror รายงานว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับ ซึ่งเป็นอดีตนะครับผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลนะ คืออย่างนี้ครับ เจอร์เกนคล็อปเนี่ยชอบทำงานกับผู้อำนวยการกีฬานะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นคนเริ่มต้นกับคล็อปและเป็นคนจุดเริ่มต้นความสำเร็จของคล็อปจนกระทั่งปีที่แล้วนะครับ เขาอำลาทีมไปโดยมียูเลียนวอร์ดมาทำหน้าที่แทนนะครับ แต่ปรากฏว่า ในช่วงหัวค่ำนะครับ ข่าวการลาออกของยูเลียนวอร์ดเดี๋ยวจะมีประเด็นนะ เขาจะลาออกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาได้แจ้งสโมสรมาระยะหนึ่งแล้วว่าเขาต้องอำลานะครับประเด็นสำคัญคือวันนี้นะไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับอาจจะต้องกลับมาลิเวอร์พูลอีกครั้ง เพื่อสารงานต่อ งานผู้อำนวยการกีฬา หลังจากจบฤดูกาลนี้มาแทนยูเลียนวอร์ดนะครับประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ ผมใช้คำว่าอาจเลยนะ อาจจะต้องกลับมากลายเป็นผู้กอบกู้และช่วยเหลือเจอร์เกนคล็อปนั่นเองนะครับ บทบาทของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับในฐานะผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลเนี่ย พร้อมที่จะกลับมารับงานอีกครั้งนี่คือแหล่งข่าวจากเดอะมิเรอร์ แฟนลิเวอร์พูลน่าจะพอลุ้นกันได้นะครับแน่นอนหลายคนไม่ happy ไม่ happy กับการทำงานของยูเลียนวอร์ดนะครับเขาเซ็นสัญญากับนักเตะบางคนมาแต่ใช้งานไม่ได้ ดีลที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือดีลของคนที่เจ็บอะนะครับคือใครล่ะ นั่นแหละครับคืออีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งผมผมไม่ได้เอ่ยชื่อนักเตะอะไรไปน้องนะจริงๆแล้วมันไม่ได้เอ่ยไม่ไม่ผิดอะไรหรอกผมนึกไม่ออก <laughs> เออเอาใครเจ็บอยู่ท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับในส่วนของตอนนี้นะครับ เอียนเกรแฮม ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยอีกหนึ่งคนนะครับก็จะตามยูเลียนวอร์ดออกไปด้วยนะครับคือตอนนี้เองเนี่ยเขาต้องการพักจากวงการฟุตบอลนี่คือเหตุผลที่ ยูเลียนวอร์ดนะครับแล้วก็ตัวของเอียนเกรแฮมสองคนเลยนะ ที่จะอำลาไปนะครับแต่สิ่งที่เอ็ดเวิร์ดตอนนี้เนี่ย เขาจะเต็มใจรับงานนี้ไหม นะครับนี่คือเรื่องสำคัญเลยนะครับสิ่งที่ตอนนี้ สื่อเขาบอกไว้นะไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ย เขาจะเต็มใจรับงานนี้ต่อไปไหมนี่คือตัวเอ็ดเวิร์ดจะต้องตัดสินใจแต่เขาเนี่ยคาดการณ์กันว่านะ เขาอาจจะกลับมาสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้ง นะครับก็ ยังไงก็ตามนะมันก็ต้องลุ้นกันอยู่นะครับเพราะว่าเขาพักมาปีนึงละ และที่สำคัญก็คือผมเคยทำเรื่องราวบทความของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะท่านจำจำกันได้ไหม เขาจะต้องทำงานอยู่ในแวดวงของ Fairway Sport Group นี่แหละ แต่ว่าอาจจะเป็นผู้อำนวยการกีฬาในส่วนของ เอ็น เอฟ แอล หรือโครงสร้างหรืออะไรกีฬาที่ อ่า Fairway Sport Group เป็นเจ้าของอยู่เอ็ดเวิร์ดจะมาทำงานในส่วนนี้แหละ แต่งานชิ้นแรกอาจจะได้กลับมา ในมาช่วยเจอร์เกนคล็อปนะครับว่าไม่รู้จะแต่งตั้งผู้อำนวยกีฬา ผู้อำนวยการกีฬาคนไหนละ ผมรู้สึกว่าในส่วนของสื่อนะมุ่งไปที่ยูเลียนวอร์ด ที่ต้องลาออก แต่เป็นที่ชัดเจนคือเอ็ดเวิร์ดจะต้องกลับมาช่วยเจอร์เกนคล็อปอีกครั้งนะครับก็จริงๆแล้วนะเจอร์เกนคล็อปเองเนี่ยก็ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลออกไปแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับพอพอยูเลียนวอร์ดนะ ก้าวลงจากตำแหน่งเมื่อไหร่ปั๊บ ตอนนี้ ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะออกแล้วล่ะแต่ว่ามันต้องจบฤดูกาลไงนะครับก็รอดูกันนะครับการกลับมาของไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ลุ้นกันก่อนนะเพราะว่ามันยังตั้งไม่ได้ วอร์ดยังอยู่รอดูนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ ไมเคิลเรื่องราวของนี้ก็ไปแล้วนะครับคราวนี้นะครับมากันที่ เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันต่อนะครับ มาดูกันที่แหล่งข่าวจาก เดี๋ยวนะมี The Times เหรอ แหล่งข่าวจาก The Telegraph The Times โอเค ท่านลองฟังดูนะ ผมพูดเมื่อกี้ว่าทำไมต้องทำใจ รายงานจากคริสบัสคอมนะครับคริสบัสคอมเนี่ยเป็นนักข่าวของ เทเลกราฟ เขาพูดบางเรื่องนะว่าลิเวอร์พูลจะต้องทำใจนะครับการเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมในเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลรอเงินจากนักลงทุนใหม่ ความหมายคืออะไรอะคืออย่างนี้ครับผมได้พูดทำในข่าวลิเวอร์พูลไปหลายรอบมาก ผมเคยพูดไว้ว่า ในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษเนี่ยบทความจากมันดอลเนี่ยเขาบอกไว้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังรอรอผู้ลงทุนใหม่ นะครับเพื่อจะเอาเงินก้อนที่จะลงทุนใหม่เนี่ยซึ่งมันมีการตกลงรายละเอียดนะครับประมาณ สองจุดเจ็ด พันล้านปอนด์เนี่ยที่ผมเคยพูดไว้นะ จนถึงวันนี้ ห้าทุ่มสิบห้านาทีเนี่ย วันนี้ ยังไม่ชัดเจน ผมบอกตามสื่อเลยนะยังไม่ชัดเจนทีนี้นายคริสบัสคอมเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า นักข่าวชาวอิตาลีนะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ ลิเวอร์พูลเปิด การลงทุนเปิดขายสินทรัพย์ สินทรัพย์นะผมพูดถึงสินทรัพย์นะไม่ใช่ทรัพย์สินนะ ขายสินทรัพย์และเพิ่มนักลงทุนเนี่ย จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เนี่ย ถ้าไม่มีใครซื้อนะ เขาก็จะครองลิเวอร์พูลต่อไปนั่นแหละ แต่การขายสโมสรยังคงยืนยันเหมือนเดิมทีนี้นักข่าวชาวอิตาลีเขาบอกว่า ถ้ายังไม่มีใครซื้อลิเวอร์พูลอ่ะ เขาพูดในรายการของฟาบริซิโอ โรมาโนในรายการ Give Me Sport ด้วยนะ แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยแน่นอน คือใครก็ตามจะซื้อจูสต้องใช้เงินประมาณเกือบหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ แน่นอนน่ะ ดอร์ทมุนด์จะรับราคานี้ นักข่าวท่านนี้ก็เลยบอกว่าความจริงคือ ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้หาเป้าหมายอื่นแล้ว ผมนี่ตกใจเลยนะ นักข่าวชาวอิตาลีชื่อว่าคริสบรัสคอมเนี่ย เขาบอกว่าลิเวอร์พูลได้หาเป้าอื่นเป้าหมายอื่นละเพราะ ลิเวอร์พูลไม่ได้นักลงทุนเพิ่มในตอนนี้ แต่กำลังดำเนินการซึ่งมันไม่ได้มีความชัดเจนตอนนี้นะท่านอย่าลืมสิมันเพิ่งอาทิตย์เดียว การขายสโมสรไม่ได้ขายแค่อาทิตย์เดียวแต่ยังเปิดรับนักลงทุนเพิ่ม คือในสื่อที่ผมบอกเนี่ยเขาจะบอกว่า จูสราคาหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ตามรายงานจากสปอตนะ ลิเวอร์พูลไม่มีเงินจำนวนก้อนนี้ แต่แต่ตัวของคล็อปเนี่ยเขาคุยกับจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ไปแล้วว่า แฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปจะเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมให้ นี่คือความหมายนะครับสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ในสื่อเขาก็บอกว่าการเซ็นสัญญากับดาวิดนูเยสมา แต่ถ้าเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมได้ในช่วงของซัมเมอร์นี้ นี่คือการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกของลิเวอร์พูลนั่นเอง นะครับก็ยังมีอะไรให้ลุ้นมากนะผมคิดว่านะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรอัลมาดริดแล้วก็ทีมยักษ์ใหญ่ของโลกหลายๆทีมเนี่ยทีมที่เขามีเงินเนี่ยเพราะว่าเขามีนักลงทุนไง แต่ลิเวอร์พูลในตอนนี้นักลงทุนที่ทำอะไรสัญญาอะไรอยู่เนี่ย ยังไม่ปรากฏแบบชัดเจนนะครับลิเวอร์พูลภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ายังไม่รวยจริงๆอ่ะ แต่กำลังจะรวย มันเหมือนกับคนที่รอคือซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอะแต่ยังไม่ได้ตรวจนะครับก็เนี่ยครับหลักการเดียวกันเลยลิเวอร์พูลมีลอตเตอรี่นะซื้อเขาซื้อลอตเตอรี่กันละแต่ว่ายังไม่ได้ตรวจว่าจะใครจะถูกนะครับก็ต้องรอดูกันเนาะถ้าพูดความหมายจากสื่อชิ้นนี้คือโอกาสได้จูดนะ แทบจะไม่มีเลยเพราะไม่มีนักลงทุนเพิ่มตอนนี้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนกันนะครับโหยังจริงๆโอเซมเฮนนี่เป็นข่าวกับหลายๆทีมมากๆแต่ทำไมอ่าเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลล่ะ บทความนี้นะครับมาจากเชนคาราคันนะครับก็มีการพูดถึงเชนคารากันเนี่ยเขาบอกว่า วิกเตอร์โอเซมเฮนเนี่ยกับการมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย ลักษณะก็คล้ายๆกับซาดิโอมาเน่ โอเซมเฮนเนี่ย เขาเป็นดาวเตะวัยยี่สิบสามปีนะครับที่ยิงไปแล้วสิบประตูจากสิบสามนัดในทุกรายการให้กับนาโปลีนะแต่การย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมมันไม่ได้หรอก อย่างน้อยที่สุดฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าลิเวอร์พูลจะเปิดการเจรจากับโอเซมเฮนจริงๆเนี่ยจะต้องใช้เงื่อนไขในการฉีกสัญญาอย่างเดียวลิเวอร์พูลจะต้องฉีกสัญญาอย่างเดียวนะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร ต้องฉีกสัญญาอย่างเดียวโอ้โห เหนื่อยแทนเลยนะครับคือโอเซมเฮนเนี่ยก็เจอกับลิเวอร์พูลมานั่นแหละนะครับแต่ทั้งสองทีมก็เข้ารอบไงถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะชนะก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อเขาบอกว่าโอเซมเฮนเนี่ย การย้ายทีมพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ในที่ติดตัวเข้ามาเนี่ยแน่นอนครับนักข่าวชาวอิตาลีเขาบอกว่า ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเซ็นสัญญากับโอเซมเฮนแล้วฉีกสัญญานะครับ ประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านยูโรหรือประมาณแปดสิบห้าล้านปอนด์เนี่ยแน่นอน ลิเวอร์พูลไปหาดูซานวลาโฮวิชดีกว่าศูนย์หน้าหมายเลขเก้าอย่างดูซานเนี่ย ดูดีกว่าแต่โอเซมเฮนเนี่ยเป็นพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ เออพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่นะครับก็ไม่มีใครเถียงครับว่าโอเซมเฮนเนี่ยตื่นเต้นแค่ไหนนะครับแต่แต่เขาจะมากับอยู่ลิเวอร์พูลไหมขึ้นอยู่กับงบประมาณรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ จอร์แดนแฮนเดอร์สันกันนะครับก็ตอนนี้นะครับเรื่องราวของเฮนโดเนี่ยการรับใช้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันก็ต้องการโอกาสนะครับ ทีมชาติอังกฤษจะแข่งกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในช่วงของการฝึกซ้อมเนี่ยโฟเดนกิลิสและเฮนโดนะครับในการฝึกซ้อมในในในกรอบเขตโทษนะครับกับการกับกลายเป็นการซ้อมที่ดีมาก เราจะได้เห็นแฮร์รี่เคนนะครับตอนนี้เคนนะฟิตสำหรับฟุตบอลโลกกันนะฟิตสำหรับทีมชาติอังกฤษ เฮนโดอาจจะได้ลงสนามในนัดนี้นะครับและที่สำคัญก็คือ เฮนโดเนี่ย สามารถเล่นกับฟิลโฟเดนและแจ็คกิลิสได้อันนี้ต้องรอดูกันนะครับดูในเกมนะรอลุ้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิวนะครับก็เป็นดิวที่เป๊ปกับครอปเนี่ยมองนักเตะคนเดียวกันนะครับนักเตะคนนี้ชื่อว่าจอร์โจสกาวินี จอร์โจสกาวินีคือใครนะครับก็เป็นนักฟุตบอลที่เล่นนักฟุตบอลทีมชาติอิตาลีเล่นตำแหน่งกองกลางนะครับอายุสิบแปดปีของอตาลันตานะครับจอร์โจสกานิวีอาสกาวินีเนี่ยนะครับเด็กคนนี้สูง อายุสิบแปดปีก็จริงอยู่นะเด็กม หกบ้านเราเนี่ยแต่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรสกาวินีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเก่งเกินวัยนะ คือในสื่อต่างประเทศเกาโชเมคาโต้เขาบอกว่าการเซ็นสัญญากับ wonderkid คนนี้นะครับจอร์จิโอสกาเลวีนะครับจะเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่เลยเด็กสิบแปดปีคนนี้นะครับเติบโตกับอตาลันตาอย่างรวดเร็วในฤดูกาลที่แล้วเล่นไปสามสิบสองนัดนะครับและเขาเป็นนักเตะที่เล่นตัวรับได้ ฟอร์มการเล่นน่าประทับใจมากนะครับโรเบโตมันชินีเนี่ยเคยเคยเคยให้เขาเล่นในในเกมเยอรมันในเนชั่นลีกนะครับเกมกับเยอรมันในเกมชาติในเนชั่นลีกนะทีนี้สกาวินี่เนี่ยเป็นผู้เล่นแถวหน้าและเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากนะครับแหล่งข่าวจาก ซี เอ็ม ดับเบิลยู บอกว่าสเปอร์เนี่ยกำลังยื่นข้อเสนอนะครับประมาณอาสกาวานี่ในราคาสามสิบล้านปอนด์นะครับก็ยังมีลุสตันมารินอฟสกี้ไงเนี่ยลุสตันเนี่ยสเปอร์ตกลงได้เท่าไหร่นะวันนั้นนะสิบห้าล้านปอนด์ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ดิวเนี้ยดิวสกาวินี่เนี่ยต้องแข่งขันกับลิเวอร์พูลนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าคริสติโนโรนัลโดเหรอและเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาพูดถึงเอ็มบัปเป้โอเคครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคีเลียนเอ็มบัปเป้กันนะครับวันนี้บทความของแวงซองคอมพานีนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเอ็มบัปเป้นะครับว่า ถ้าในยุคของโรนัลดินโญ่รุ่งเรืองเนี่ยใครก็หยุดโรนัลดินโญ่ได้ยากมาก แต่ในวันนี้แวงซองคอมพานีกล่าวว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับถ้าเกิดเขาจะย้ายทีมนะนั่นก็หมายความว่าปารีสเสียนักเตะคุณภาพระดับโลกไปคนหนึ่งเลยแหละแต่อย่างไรก็ตามนะครับดาวเตะวัยยี่สิบสามปีนะครับตอนนี้นะก็ช่วยฝรั่งเศสเล่นฟุตบอลโลกอยู่เนี่ย ถ้ามาอยู่กับลิเวอร์พูล เขาบอกว่าแวงซองคอมพานีบอกนะเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับลิเวอร์พูลมากนะครับเขาอาจจะมองออกก็ได้นะแต่ว่า ผมคิดว่าไม่มีตังค์ซื้ออะเพราะว่ายังไม่ได้นักลงทุนใหม่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของรอยคีนกันนะครับรอยคีนได้ออกมาพูดถึงจามาลมูเซล่าเก่งมากเลยนะโอ้มูเซล่าเก่งจริงเนาะเขาเกิดที่สตุตการ์ดนะครับและเขาเป็นหนึ่งในนักเตะทีมชาติเอ้ยเดี๋ยวนะ มูเซล่ายิงเนี่ยเป็นกลุ่มเยาวชนอังกฤษแต่ว่าตอนนี้เล่นให้กับทีมชาติเยอรมันไปแล้วนะครับก็เลือกที่จะเล่นให้กับสโมสรบ้านเกิดไงเพราะว่าเขาเกิดที่สตุตการ์ดจามาลมูเซล่าเนี่ย ประเด็นสำคัญคือรอยคีนเนี่ยก็อดพูดถึงไม่ได้เนาะถ้าเกิด จะเซ็นสัญญากับทีมชาติอังกฤษนะครับเขาเลือกเล่นให้อังกฤษได้นะมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับมูเซล่ายังเป็นเด็กนะครับและที่สำคัญก็คือเขาจะต้องเรียนรู้ฟุตบอลโลกได้อีกยาวนานคีนกล่าวนะครับแต่แล้วก็ตามนะครับเขาก็ต้องการเห็นทีมชาติอังกฤษเนี่ยไปได้ไกลในฟุตบอลโลกนะแต่โอ้โหแต่องค์ประกอบเนี่ยมันก็ต้องดูกันยาวๆนะครับก็แจ้งให้กับแฟนลิเวอร์พูลทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันนะครับเขาอยู่ทีมชาติอ่ะจะมาให้สัมภาษณ์กันได้เล่นๆได้ยังไงนะครับคืออย่างนี้ผมเชื่อว่าสื่อเขาเขียน เขาบอกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตอนนี้มีการพูดคุยกับโจโค คืออย่างนี้ครับเกมทีมชาติไม่ได้ลงไม่เป็นไรแต่เล่นระดับสโมสรก็ได้นี่คือคำกล่าวของเทรนต์นะ เกมทีมชาติถ้าไม่ได้เล่นไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปเล่นในส่วนของสโมสรได้นะครับก็เออเอาว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ โคโลมูอานี่กันนะครับก็วันนี้นะเดี๋ยวอ่านชื่อเต็มก่อนแรนดันโคโลอามูนี่นะครับเขาเป็นใครเนี่ย ก็เป็นนักฟุตบอลนะครับของสโมสรแอตทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับอายุยี่สิบสามปีนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่า ลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแรนดันโคโลมูอานี่นะครับแบบฟรีๆในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับแต่ตอนนี้มูลค่าของเขานะ สโมสรตั้งไว้ห้าสิบล้านปอนด์นะครับโอ้โหแพงมากเลยทีนี้เนี่ยโคโรมูอานี่นะครับ เขามาเขามาจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตแบบฟรีๆไง นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้นะครับ สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าจะเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้นะอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับก็ไม่ไม่รู้สิมันจะยากยังไงอ่ะก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่เอเย่นรอดูกันนะครับ เป็นไงไหมครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในช่วงประมาณตอนนี้ห้าทุ่มห้าทุ่มจะครึ่งนะ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นข่าวแรกนะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะกลับมาช่วยงานเจอร์เกนคล็อปนะครับอยู่ในหน้าหนึ่งเดอะมิเรอร์เลยนะครับส่วน ไมไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกลับมาใช่ไหมครับส่วน ยูเลียนวอร์ดนะครับแล้วก็อะไรนะเกรแฮมอะนะครับ เยนเกรแฮมนะครับก็จะต้องอำลาลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับในช่วงของจบฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับก็เป็นดีลที่ลิเวอร์พูลสนใจอยู่แต่น่าจะยาก ดีลที่ยากที่สุดของลิเวอร์พูลน่าจะเป็นดีลของจูดเบลลิงแฮมเพราะว่าในตอนนี้จูสเนี่ยกำลังไปได้ดีในฟุตบอลโลกแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ได้ผู้ลงทุนใหม่ไง และเงินจะมีซื้อไหมก็ยังไม่สามารถตอบได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะส่วนเรื่องราวของอ่าใครอีกรอยคีนพูดถึงจามาโมเซล่าน่าจะช่วยลิเวอร์พูลหรือทีมชาติอังกฤษได้นะครับแล้วก็เรื่องราวของนักเตะชาวฝรั่งเศสใช่ไหมที่ชื่อว่าอ๋อแลนดันโคโลอามูนีนะครับมูอานีเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่คล็อปนะประเด็นสำคัญมันไปอยู่ที่ตัวของเกเกนคล็อปและถ้าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดมาเนี่ยผมว่ามันโอเคนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลทั้งหมดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ